พลังงานจากไพ่ในวันนี้นะคะ สื่อถึงความเบาสบาย ความสุขที่สร้างจากตัวคุณเอง และคุณก็ไม่คาดคิดว่านะวันนี้คุณมาได้ไกลถึงขนาดนี้ ถ้าคนที่เขารู้จักคุณน่ะ เขาแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะมีรอยยิ้ม มีความสดใส มีความเบาสบาย และได้เดินทางมาไกลหรือมูฟมาไกลได้ถึงขนาดนี้ ถ้าคนที่เขาเพิ่งจะรู้จักคุณ ถ้าคุณไปเล่าเรื่องราวว่าในอดีตคุณเคยเจออะไรมา และเขามาเจอคุณในสภาวะสถานการณ์ปัจจุบันน่ะ เขาแทบจะไม่เชื่อด้วยนะว่าคุณผ่านเรื่องเลวร้ายมามากแค่ไหน เพราะในวันนี้ดูชีวิตคุณเบาสบายมาก ดูชีวิตคุณเต็มไปด้วยความสุขรอยยิ้มอ่ะ ที่คุณจัดแล้วก็สรรหาให้กับตัวเองอ่ะ แล้วมันสื่อได้เลยนะว่าในตอนนี้ชีวิตคุณ move on มาจากเรื่องราวร้ายๆในอดีต และมาได้ไกลมาก ถ้ามองชัดเจนที่สุดเลยอ่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพลังงานที่สื่อว่าเรื่องราวในอดีตที่เคยเจอมา มันได้จบลงละ และมันได้หมด และมันได้สิ้นสุดไปแล้ว ตอนนี้คุณเหมือนแบบเด็กอะที่กำลังรู้สึกสนุกสนานพร้อมที่จะออกไปวิ่งเล่นผจญภัยกับสิ่งใหม่ๆที่อยู่ข้างหน้า อืม เหมือนไม่ได้อยู่กับเรื่องที่มันทุกข์ใจแล้วอะเบาสบายมาก แล้วมีความสุขกับสิ่งที่ทำอะเหมือนไม่ได้มีอะไรมาเป็นภาระทางใจที่ให้ต้องคิดเยอะคิดมาก มาไกลมาก มันเป็นความสุขที่สื่อถึงสุขที่เกิดจากตัวคุณเอง ถ้ามองนะ มันเป็นพลังงานของคนที่ move on ได้อะจากเรื่องราวร้ายๆ จากความผิดหวังในเนี่ยนะคะ คุณในเวอร์ชันเนี้ย แทบจะไม่หลงเหลือความผิดหวังความเสียใจในอดีตเลยอะตอนเนี้ยมันเหมือนความรู้สึกของคุณอะบอกกับตัวเองว่า มันมีแค่คุณ คุณก็มีความสุข และคุณเริ่มกลับมาภูมิใจในตัวของคุณเองด้วยนะ มันเหมือนกับคุณรู้สึกว่าความรักที่คุณให้ตัวเองอะและความที่คุณเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองอะมันเป็นความรู้สึกที่อิ่มจากข้างใน โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มให้แล้วอะในเวลานี้ พลังงานของแปดไม้เท้าอะสื่อถึงคุณไม่ได้ยึดติดกับอะไรแล้วอะชีวิตคุณ move on ได้แบบเร็วมาก พอมาถึงณวันนี้มันทำให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ติดหล่มอยู่กับอดีตแล้วอะชีวิตตอนนี้คุณเหมือนติดเทอร์โบด้วยซ้ำไป ใจคุณเบาสิ่งดีๆกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว คุณไม่ได้จมจ่อมอยู่กับความคิดเดิมๆแล้วอะแต่สมองและหัวใจของคุณน่ะกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆที่เป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆ เพื่อที่จะให้คุณน่ะพุ่งไปข้างหน้า โดยที่ไม่ได้สนใจ คนในอดีตหรือว่าเอาเรื่องราวในอดีตมาเป็นสิ่งยึดคุณไว้แล้วอะมันเป็นพลังงานของการเบาสบาย ซึ่งบางครั้งอะณตอนนี้คุณอาจจะบอกกับตัวเองนะว่าโชคดีนะที่คุณ move on ได้มาถึงณจุดจุดนี้มาได้ไกลมาก บางครั้งก็ดีเหมือนกันนะที่เหมือนกับปล่อยคนคนนั้นซึ่งอดีตคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่แบบคอยสร้างปัญหาอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ toxic ณตอนนี้มันเหมือนคุณบอกกับตัวเองว่าโชคดีมากเลยที่ปล่อยไปมันเหมือนกับปล่อยปัญหาออกไปจากชีวิตแล้วมันทำให้ใจเบาสบายชีวิตเบาสบายขึ้นและมันก้าวมาไกลได้ถึงขนาดนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองการ move on ครั้งนี้เหมือนกับปลดล็อกความรู้สึกของคุณและชีวิตคุณอย่างแท้จริงอะ คุณได้เริ่มต้นใหม่อย่างสดใสร่าเริงโดยที่ไม่ได้มีอะไรมายึดติดน่ะ อืมเป็นพลังงานเหมือนเด็กที่กำลังผจญภัย เป็นพลังงานที่สื่อถึงความสนุกสนาน และความสุขตรงเนี้ยรอยยิ้มตรงเนี้ย มันจะพาคุณไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนเพราะคุณสร้างด้วยตัวคุณเองอ่ะมันเป็นการที่คุณเติมความสุขด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่ต้องร้องขอ หรือไขว่คว้าความสุขหรือความรักจากคนอื่นแล้วอ่ะ นับจากนี้เชื่อเลยค่ะว่าชีวิตจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ความเบาสบายที่คุณรู้สึกในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือรางวัลของการที่ใจคุณน่ะได้ยอมปล่อยวางอดีตได้ยอมปล่อยคนคนนั้นซึ่งเคยเป็นปัญหาในความสัมพันธ์กับคุณมาเนิ่นนานณวันนี้ปัญหานั้นได้หลุดไปแล้วถ้าเขาไปสานความสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่นนั่นก็คือปัญหานี้ได้ไป เกิดขึ้นกับคนอื่นแล้วนี่คือพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะเรามาดูว่าเรื่องราวอ่ะมันเป็นยังไงนะคะการที่คุณ move on ได้เร็วขนาดเนี้ย มาดูซิพลังงานของคนที่เขาเห็นคุณในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงเนาะแล้วอดีตคนรักของคุณล่ะอืมคนที่เขาเคยเดินหันหลังหรือจบความสัมพันธ์กับคุณไปถ้าเขาเห็นคุณในโมเมนต์นี้อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าอืมเขาจะมี action หรือรู้สึกยังไงกันเรามาดูกันนะคะ พลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะมีพลังงานของผู้ที่เกิดวันอังคารเนาะถ้ามองถึงหน้าไพ่นะคะถามว่าถ้า คนอื่นมองมาที่คุณน่ะเขาจะรู้สึกว่า ตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่นิ่งๆหรือเป็นคนที่เหมือนกับเลือกเยอะอ่ะคนที่ไม่ค่อยโฟกัสหรือว่าให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเพราะดูเป็นคนนิ่งๆคุณดูเป็นคนใจเย็นคุณดูเป็นคนที่ไม่ได้แบบไขว่คว้าหรือขนขวายในเรื่องของความรักคนที่เขามองมาที่คุณน่ะเขากลับมองเห็นว่าเหมือนคุณให้ความสำคัญในเรื่องของการทำงาน การศึกษาการหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองอะ ซึ่งแท้จริงแล้วอะสิ่งที่มันทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปอะมันเกิดจากคุณต้องการที่จะลืมเรื่องราวความสัมพันธ์ในอดีตที่มันจบลง ซึ่งเชื่อว่าความสัมพันธ์ในอดีตน่ะมันจบลงในสภาวะที่ไม่ค่อยสวย หรือบางทีจบลงในสภาวะที่คุณไม่ทันตั้งตัว มันก็ทำเอาคุณเฮิร์ตหนักอยู่เหมือนกัน ซึ่งณวันนั้นบอกได้เลยว่า คุณคิดกับตัวเองบอกกับตัวเองว่า ชีวิตฉันจะเดินหน้าไปยังไง ฉันจะ move on ยังไง ฉันจะลืมเขายังไง เมื่อฉันยังผูกพันแล้วก็รู้สึกรักเขาหรือเธอคนนั้นมาก คุณกลายเป็นคนที่แบกความเจ็บปวดไว้เพียงคนเดียว แต่ตัวเขาหรือเธอคนนั้นน่ะ กลับไปในสภาวะที่สบายใจ กลับไปในสภาวะที่เหมือนแบบได้หลุดพ้นอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับคนที่เขาเลือก กับคนที่เขาตั้งใจอยากจะไปเริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่ ณ วันนั้นความรู้สึกต่างๆนานา มันกลายเป็นคุณที่แบกรับภาระความรู้สึกผิดหวังเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย เพราะคุณผูกพันอยู่กับคนคนนี้มาก แต่เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย กลายเป็นคุณเองที่ รู้สึกเจ็บหนัก ในความสัมพันธ์ รู้สึกเฮิร์ตหนัก ซึ่งณวันนั้นคุณไม่เคยคิดเลยว่าตัวคุณเองอ่ะจะ move on จากความสัมพันธ์ได้ยังไง จะลืมคนคนนั้นได้ยังไง ทั้งที่ในความเป็นจริงอ่ะ ในความสัมพันธ์ที่คุณอยู่กับเขาหรือเธอคนนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขนะ คุณก็เสียใจ คุณก็ร้องไห้ คุณก็มีน้ำตา คุณก็ทนอยู่ในความสัมพันธ์ toxic ด้วยความเคยชินน่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณรักเขา เพราะคุณรู้สึกว่าคุณผูกพัน เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะสูญเสียเขาไป แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็จบลงด้วยการที่คนคนนี้ เลือกที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณเพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับคนใหม่ที่เขาตัดสินใจเลือกแล้ว ปล่อยภาระความรู้สึกต่างๆ ให้คุณเป็นคนแบกรับโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคุณว่าคุณจะเป็นยังไง แต่ใดๆแล้ว ณวันเนี้ยมันเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าเบาสบายมาก มีความสุขกับตัวเองอะความสุขที่คุณสร้าง ไม่ได้ยึดติดกับอดีตแล้ว ซึ่งพอมาถึงณวันวันนี้มันเป็นวันที่คุณได้ ตกตะกอนแหละว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วในอดีตความสัมพันธ์นั้นน่ะ ฉันทนอยู่ได้ยังไงอะฉันอยู่กับความเคยชินที่เหมือนกับหลอกตัวเองว่า เขาจะกลับมาเป็นคนคนเดิมที่เคยให้ความรักความเอาใจใส่เหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นความหวังที่หลอกตัวเองมาตลอดแต่ไม่มีวันที่คนคนนั้นจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่คุณอยู่เพราะความเคยชินและอยู่ด้วยเพราะความหวังลมๆแล้งๆว่าคนคนนั้นจะกลับมารักเหมือนเดิมจนท้ายที่สุดคนคนนั้นเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ แต่ณวันนี้คุณรู้สึกเบาสบายมากมันเหมือนได้ตัดปัญหา ออกไปจากความรู้สึกออกไปจากชีวิตจนทำให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วอะปัญหามันไม่ได้เกิดจากคุณนะ มันเกิดจากเขาคนนั้นที่สร้างมาให้คุณแล้วคุณก็กลายเป็นคนที่แบก เออ แบกปัญหาต่างๆที่คนคนนั้นเอามาให้คุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์การนอกใจหรืออะไรบลาบลาบลา ที่คุณต้องเป็นคนแบกรับภาระปัญหาความรู้สึกด้วยความอดทน แต่ยังคงทนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นในอดีต เพราะความหวังว่าความสัมพันธ์จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือคุณอาจจะหวังว่าเขาจะกลับมารักคุณเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็น ซึ่งมันเป็นความหวังในลักษณะที่เหมือนหลอกตัวเองมาเรื่อยๆอ่ะ แล้วพออยู่เนิ่นนานมาเรื่อยๆในความสัมพันธ์ที่ toxic มันกลายเป็นความเคยชิน ทั้งๆที่คุณก็ทุกข์ใจ และใช้ความอดทนในการอยู่ในความสัมพันธ์สัมพันธ์นั้นมาเนิ่น ณ วันนี้คุณกลายเป็นคนใหม่ ที่ไม่เหลือคราบหรือไม่เหลือแม้กระทั่งร่องรอยของคนคนเดิมที่เคยเสียใจอ่ะ อืม คุณดูสดใส คุณดูมีความสุข คุณมาไกลมาก ถ้าคนที่เขาไม่รู้จักคุณอย่างว่าแหละ ถ้าคุณเคยบอกกับใครสักคนหนึ่งว่าคุณเคยผิดหวังในเรื่องของความรัก ชีวิตแทบพัง ไม่มีใครเชื่อคุณนะ เพราะในวันนี้คุณดูแบบร่าเริงสดใสมีความสุข ตอนนี้ทุกอย่าง คุณรู้สึกได้เลยว่ามันมีแค่ตัวคุณน่ะ มีแค่ตัวคุณ มีแค่ความรักที่คุณให้กับตัวเองเท่านั้น อืม นะคะ ถ้าถามว่าณตอนนี้คนคนนั้นเขามีมาส่องคุณไหม มีพลังงานตัวนี้ขึ้นมา เชื่อว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างแหละ ที่ทำให้คนเก่าของคุณน่ะ กลับมาส่องดูโซเชียลของคุณ อืม สิ่งที่เขาเห็นเขาก็อึ้งไปเหมือนกันนะ เพราะว่าภาพที่เขาเห็นคุณในวันนี้กับอดีตมันต่างกัน ในวันที่เขาเดินจากคุณไปทิ้งความเจ็บปวดและรอยแผลไว้ให้กับคุณดูสิ คุณอยู่ในสภาวะนี้ แต่วันนี้ในวันที่คนคนนั้นกลับมาส่องคุณ คุณอยู่ในสภาวะนี้ เนี่ยมันเป็นความสดใส ซึ่งสิ่งนี้เขาไม่คิดว่าเขาจะได้เห็นน่ะ เพราะสิ่งที่เขาเห็นคือมันอึ้งไปเลย เขาสัมผัสได้เลยว่าคุณมีความสุขมากกว่าตอนที่มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอีก มันเริ่มทำให้คนนี้เกิดความกังวล มันเริ่มทำให้คนคนนี้เสียดายคุณ อืม เขาเห็นคุณในลุคนี้ คือคุณดูดูดีอ่ะ ดูสง่า ท่าทางบุคลิกอะไรต่างๆของคุณคือไม่มีร่องรอยของความเสียดายเรื่องราวในอดีตแล้ว คุณกลายเป็นคนใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นคุณในเวอร์ชันนี้ ณ ตอนนี้คนคนนั้นที่กลับมาส่องคือเขาเสียดาย อืม นะคะ ลึกๆ เขาก็อยากจะกลับมานะ อืม เขาอยากจะกลับมา เขารู้สึกว่าเขาไม่น่าที่จะปล่อยคุณหลุดมือไปเลยอืม มีความคิดที่อยากจะกลับมา แต่สิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้คือการที่คุณสร้างความเรียกว่าณตอนนี้คุณมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงอะเพราะตอนนี้คนคนนั้นคนเก่าที่มองมาที่คุณอะเขาเห็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่ เขารู้เลยเลยว่าถ้าเขากลับมาคุณก็ไม่มีอกที่จะให้กับคนคนนั้นอีกแล้วอะถ้ามองคือใช่เขาส่องคุณ เขารู้สึกเสียดาย เขาเห็นคุณในเวอร์ชันนี้ เขาก็เจ็บเหมือนกันที่ปล่อยคุณหลุดมือมา แต่ถามว่าเขาอยากกลับมาไหม เขาอยากกลับมา แต่เขาเห็นพลังงานสิ่งต่างท่าทางความสดใสจากการที่คุณแบบไปไกลเกินกว่าที่เขาเอื้อม ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมา สิ่งที่มันชัดเจนก็คือ พลังงานที่มันทำให้คนคนนี้สัมผัสได้ว่าคุณตัดเขาออกไปแบบไม่เหลือเยื่อใยเพราะฉะนั้นการที่คนคนนี้จะกลับมาเชื่อได้เลยว่า เขากลัวเขามีความกลัวสิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้แค่เพียงสอบแล้วก็รู้สึกเจ็บรู้สึกเสียดายที่ปล่อยคุณหลุดมือไปที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณในวันนั้นที่เลือกที่จะเดินจากคุณไปอันนี้คือความรู้สึกของเขาอืมนะคะตอนนี้เขาอยากจะกลับมาก็ไม่กล้ากลับมาหรอกค่ะเพราะเขาเห็นแล้วว่าชีวิตคุณไปไกลกว่าเดิมมากสิ่งที่เขาต้องยอมรับก็คือไม่มีโอกาสสำหรับเขาแล้วโอกาสที่คุณจะให้เขาไม่มีแล้วเขาเห็นความเด็ดเดี่ยว ก็เห็นชีวิตคุณไปได้ไกลคนคนนี้นะคะถ้ามองถึงแท้จริงแล้วอ่ะเขายังนึกถึงคุณอยู่เขาอยากที่จะกลับมาถ้าเขายอมรับความเป็นจริงก็คือคนคนนี้เขาแพ้ความรู้สึกของเขาเอง ถึงเขาจะอยู่กับคนใหม่ถ้ามองดูเขายังมีภาพความทรงจำเรื่องราวต่างๆที่คุณทำให้เขาเหมือนกันถ้าสื่อนะมันเป็นอะไรที่ทุกครั้งที่เขาอยู่กับคนใหม่ลึกๆแล้วอ่ะเขาจะเปรียบเทียบคนใหม่กับคุณ และสิ่งที่เขาเห็นก็คือคุณดีกว่าคนใหม่ที่เขาอยู่หรือว่าที่เขาเลือกอ่ะแทบจะทุกด้านและมันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเสียดายแหละแต่เสียดายแล้วไงนะคะเพราะพลังงานที่เขารู้แน่นอนคือตอนนี้คุณเด็ดเดี่ยวคุณไปไกลละถึงเขาจะสมจานกลับมา มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะกลับมาเหมือนเหมือนหมาเออเหมือนหมาจนตรอกอ่ะเขาไม่อยากมาในสภาวะนี้ตอนนี้ก็เลยได้แค่มองแล้วก็รู้สึกเสียดายคุณ อันนี้คือพลังงานของคนคนนี้คนเก่าอดีตของคุณนะคะ ถ้าถามว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะอืมนะคะส่งท้ายหน่อยไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่อยากจะสื่ออะไรกับคุณนะอืมนะคะพลังงานข้อความที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ พลังงานขึ้นมาเหมือนไพ่อะอยากจะให้คุณคือคุณผ่านเรื่องราวที่มันร้ายๆมาเยอะละ นะตอนนี้ชีวิตคุณมาได้ไกลคุณมีความสดใสคุณมีความสุขกับตัวเอง คุณอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆจากแรงบันดาลใจของคุณที่คุณอยากจะทำนั่นแหละอืมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องให้ความสนใจกับคนคนนั้นละเพราะคุณตัดออกไปละถึงแม้ว่าจะมีคนเอาเรื่องของอดีตแฟนคุณ มาพูดให้คุณฟังว่าเฮ้ยตอนนี้เขากำลังมีปัญหากับแฟนใหม่นะอืมนะคะเหมือนเขาถามถึงคุณด้วยนะแบบนู้นบลาบลาบลานะคะคือฟังแค่ผ่านๆแต่ไม่ต้องใส่ใจปิดกั้นค่ะอืมไม่ต้องไปคิดเพราะตอนนี้พลังงานของคุณน่ะความสำเร็จต่างๆกำลังรอคอยคุณอยู่คุณกำลังจะได้รับเรื่องราวข่าวดีๆอ่ะสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจงานธุรกิจการเดินทางเผลอๆอาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวไกลๆนะคะต่างจังหวัดต่างประเทศมีโอกาสได้ไปเลยเนี่ยคุณอาจจะมีแผนคุณจะได้ไปค่ะนะคะมีโอกาสที่จะได้ไปไกลเนี่ยแหละมันถึงเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยพอตัดคนที่เป็นปัญหาของชีวิตออกไปแล้วอ่ะมันโคตรเบาสบายเลยอ่ะเออนะคะตอนนี้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งคุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นอืมนะคะพลังงานหนึ่งเหรียญเนี่ยสื่อถึงโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของ การเรียนการศึกษาหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ซึ่งคนที่เข้ามาใครล่ะจะไม่อยากอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานบวกพลังงานดีๆ พลังงานความสดใส น้อยคนค่ะ เออ นะคะ พอเขาเห็นสิ่งสิ่งนี้เห็นความสุข เห็นรอยยิ้ม เห็นความสดใส พอมาอยู่กับคุณแล้วเกิดความสบายใจ มันจึงเป็นพลังงานที่คนคนนั้นเห็นคุณค่าในตัวคุณ อืม นะคะ แล้วยิ่งคุณเป็นคนที่แบบในตอนนี้คือ ถ้ามองถึงอะความรู้สึกของคุณในตอนนี้ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนกับตัวเอง มั่นคงทางอารมณ์อะคือไม่ได้โหยหา มองหาความรักที่จะพยายามทำตัวหรือว่าทำให้คนอื่นมารักเราอะแต่มันเป็นการที่คุณทำให้ตัวเองมีความสุขจากตัวคุณเอง รักตัวเองให้มาก ดูแลตัวเองให้มาก ใส่ใจตัวเองให้มาก ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ แต่ก่อนคุณก็ไม่เคยคิดนะว่าคุณจะสามารถทำอะไรเพียงลำพังหรือทำคนเดียวได้ พอหลังจากที่คุณได้โสด move on มานี่แหละ คุณเพิ่งจะได้รู้ว่าการผจญภัยคนเดียวไปนู่นนี่นั่น ทำอะไรคนเดียว เฮ้ย มันก็ได้ฟีลในลักษณะที่ฉันก็มีความสุขอะ เผลอๆ ได้มิตรภาพได้รู้จักคนระหว่างทางอีกต่างหาก เนี่ย มันคือสิ่งที่คุณได้รู้และได้เรียนรู้และได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งตอนนี้ถ้าถามว่าในเรื่องของความรักคุณโหยหาไหม มองว่าคุณไม่ได้โหยหานะ แต่ถ้ามีเข้ามาก็ไม่ได้ปิดกั้นน่ะ อืม นะคะ ถ้ามองในตอนนี้ สิ่งที่คุณเลือกที่จะทำอ่ะ มันเหมือนกับคุณเลือกที่จะจัดการในเรื่องของการงานการเงินการท่องเที่ยว เหมือนจัดสรรเวลาให้กับตัวเองมากกว่า กับการที่จะไปมองหาความรักหรือว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงในตัวคุณณวันนี้ รู้แบบนี้ ฉันปล่อยตัวปัญหาจากชีวิตฉันไปนานแล้ว ฉันไม่ทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic มาเนิ่นนานหรอก อืม แต่ก็ดีนะ ที่คนที่เคยเป็นปัญหาสำหรับชีวิตคุณตอนเนี้ย เขาไปเป็นปัญหาให้กับคนอื่นไปละ อืม นะคะ อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองว่า พลังงานในวันนี้คุณไม่เหลือ ร่องรอยความผิดหวังในความสัมพันธ์อีกแล้ว ถ้าคุณไปเล่าให้ใครฟัง เชื่อไหม คนที่เขาไม่รู้จักคุณ เขาจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า คุณเคยผิดหวังจากความรักมา เพราะภาพในวันนี้ คุณคือคนที่เบาสบาย สดใส พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะทำอะไรคนเดียว โดยที่ไม่ได้แคร์สายตาคนอื่นน่ะ ก่อนหน้านั้นไม่กล้าที่จะไปไหนมาไหนคนเดียว เผลอๆทุกวันเนี้ยไปนั่งกินบุฟเฟ่คนเดียว กินหมูกระทะคนเดียว เออ นะคะ ไปกินซุกี้คนเดียว เออ นะคะ คือแบบไม่ได้แคร์สายตาคนอื่น รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ได้รสชาติของชีวิตอีกแบบนึงอ่ะ อยากไปเที่ยวไหนก็ไป อันเนี้ยคือมันทำให้คุณรู้สึกโอ้นี่แหละคือความสุข เออ ความสุขที่คุณสร้างด้วยตัวคุณเองได้ อืม นะคะ นี่คือเรื่องของคนที่เคย อยู่ในสภาวะความสัมพันธ์แบบเคยชินกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic อืม เพราะความรู้สึกที่เคยหลอกตัวเองว่าเขาจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนเดิม จึงแบกภาระความเสียใจความอดทนอะไรต่างๆ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีความสุข จนณวันหนึ่งคนคนนั้นเลือกที่จะ จบกับคุณเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ ซึ่งวันนั้นคุณก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ move on ได้ มา จนถึงณวันเนี้ยคุณมาไกลและไม่เหลือร่องรอยของความเสียใจนั้นแล้ว มันกลับกลายเป็นว่าณวันนี้คนเก่าของคุณ เขากลับรู้สึกเสียดายคุณ เขากลับรู้สึกอยากจะกลับเข้ามา แต่เขารู้ดีว่า คุณ ตัดเขาแบบไม่เหลือเยื่อใย เขาเห็นพลังงานของคุณ ในวันนี้เขาจึงได้แค่ส่องแค่มองแค่เสียดาย และที่สำคัญ ตัวเขาเอง ในความสัมพันธ์ปัจจุบัน เขารู้ได้เลยว่าคนปัจจุบัน แทบจะเทียบเท่าคุณไม่ได้เลย แต่ก็ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นั้น เพราะมันเป็นการตัดสินใจที่เขาได้เลือกแล้ว อืมนะคะสำหรับเรื่องราวการเล่าผ่านไพ่ในวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย